องน้ำฟอดๆ <laughs> ได้ดีใจ ดีใจคักโอ้ยอยู่พี่ก็ได้1 ล้านดวงใจอยู่พี่ได้อัน หน่อยๆหนึ่งพี่น้องเลย เพิ่นว่าอั่น ขอบคุณหลายๆเด้อ1 ล้านดวงใจพี่น้อง ขึ้นเราจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอกบ่ได้ขึ้นพอ1 ชั่วโมงดอกพี่น้อง ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็พอ <coughs> โอ้ย อาการก็บ่ค่อยดีปานใดดอกทั้งเจ็บขาทั้งหันใจบ่ทั่วท้อง เป็นโรคหอบหืดเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่ค่อยนั่นดอก เอามื้อนี้ว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมายาละลายเสมหะเบิด ลืม หมอนัดก็ลืมไปหาหมอ ว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมาเป็นซองๆลืมข้าว เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ไปบิ๊กซียังดีได้แต่ยาอื่นมายาละลายเสมหะบ่ได้มาอยู่ ไปซื้อยาอยู่บิ๊กซี ได้แต่ยาอย่างอื่นมายาละลายเสมหะเลยบ่ได้มาซ้ำเบิ่งมื้ออื่นก่อนคันแม่นร้านนี้เปิดก็สิไปร้านนี้ล่ะไปซื้อยา ละลายเสมหะมากิน เสลดเฮาค่อยบ่เหนียว เพราะซั้นมันไอพี่น้อง ขนาดกินน้ำหลายอยู่ปานใดก็ยังเป็นอยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้ออ้าว หมุนติ้วๆแล้วบัดนี้ฮะนี่ หมุนเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ หมุนเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ อ้าวคือหมุนจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ อ้าวอยู่ซื่อๆก็หมุนมัน กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งพะนะอ้าวหมุนคักหมุนแหน่แต่พี่น้องเอ้ยหมุนจนว่านั่น ตายตาย หมุนคักหมุนแหน่เลยหมุนจนติ้วๆเลยบัดนะ กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งพะนะหมุนจน ปานลูกข่างเลยหมุนอิหยังกะด้อกะเดี้ย โอ้ยเนาะ หมุนคักหมุนแหน่แท้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮไลท์ทางพี้ก่อน ช่วงหนึ่งหั้นลมบนมาหลายๆ ช่วงนี้ลมบนบ่ค่อยหลายปานใด แต่ก่อนนี่ลมบนหลายๆ ขึ้นจั่งซี้ลมบนแล่นสวดๆ มาเลยพี่น้อง ช่วงหลังๆ นี่ลมบนบ่ค่อยมี เฮ็ดไฮไลท์ก่อน บันทึกไฮไลท์ก่อน โอ้ย เจ็บขาพี่น้อง ขึ้นบ่โดนดอก เอา 30 นาทีก็พอ พอชั่วโมงดอก ขึ้นพออันนั้นซื่อๆ พอได้ส่งงานพี่ยูซื่อ ไปโหลดคลิปต่ออีก มันสิรีบโหลดคลิปอีกซั่นเด้ บ่มีขาตั้งก็จับ อีกมือหนึ่งก็จับไว้ซั่นเด้พี่น้อง มือหนึ่งก็จับไว้เอา บ่มีขาตั้ง ขาตั้งนั่นเบิดแล้ว